ลีโอครับ ลีโอหิวนอนติลูก โอ้ ลีโอง่วงนอนหลาย โอ้ แมวง่วงนอนบัดทีนี้ ลีโอเอ้ย ลีโอครับ ลีโอครับ คือบ่ครับล่ะ ลีโอ ลีโอง่วงนอนติ โอ้ นอนบนเก้าอี้พ่อนี่เว้ย นี่ นอนบนเก้าอี้เลยนี่ โอ้ย แมวหยังมาขี้คร้านแท้บัดทีนี้ จับหนูก็บ่ไป นอนอย่างเดียวเด้อ ลีโอ ลีโอ แมวขี้คร้านบ่ ลีโอหิวนอนติ หิวนอนบ่ลูก ฮะ งอแงเหรอ ค้างแงงเซ็ง หิวนอนไป ง่วงนอนหลาย ง่วงนอนแฮง ลีโอ ลีโอ ลีโอครับ โอ้ย แมวหยังมาขี้คร้านเนี่ย นอนอย่างเดียวเลย ตาย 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 หนูก็บ่ไปไล่แล้วบัดทีนี้ นอนเทิงเก้าอี้พ่อแล้ว พุ้นนอนเก้าอี้พ่อแล้ว ลีโอ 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 ตื่น ตื่นบ่ ตื่น ลีโอ เอา ตื่นบ่ เอา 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 คือบ่ตื่นล่ะ เอา อย่าทิ้งขี้คร้านแล้วบัดนี้ ลีโอ โอ้ย ลีโอจอมแก่นเอ้ย บักลีโอจอมแก่นขี้คร้านใหญ่เอ้ย บักลีโอขี้คร้านใหญ่เอ้ย ลีโอครับ โอ้โห หิวนอนหลาย โอ้ย บอกไปไล่แมวไล่หนูบ่ไปเว้ย นอนอย่างเดียวเว้ย ขี้คร้านแฮงแท้ลีโอนี่ นอนบ่ครับ ลีโอนอนบ่ครับ โอ้ บ่ให้กวนติลูก นอนติ ลีโอ เจ้าลีโอแมวเหมียว แมวขี้คร้าน